ฉันจะส่งไปให้แล้วนะรับดีๆนะ เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ยลูกบอลของฉัน เอ๊ะนั่นนั่นนั่นมัน รถไฟจอมเขมือบนี่นะ cartoon mouse ช่วยด้วยแม่ของฉันกับญาติของฉันกำลังแย่แล้วรีบตามมาเร็วตามเพื่อนมาด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิรถไฟจอมเขมือบ ให้รอด้วยดี cartoon mouse หวัดดีเพื่อนนายชื่ออะไรเหรอ แกไม่รู้หรือไงว่านี่มันถิ่นของฉันไม่ใช่ถิ่นของแก เฮ้ยแย่แล้ว รอก่อนสิรถไฟจอมเขมือบ cartoon mouse cartoon mouse เฮ้ยใครเรียกฉันนั่นมัน cartoon dog นี่นะ cartoon mouse นายมาทำอะไรที่นี่นายไม่รู้หรือไงว่าที่นี่มันอันตรายขนาดไหน อะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะ นายดูข้างบนดิฉันน่ะไปซูมภาพมาได้นะดูดิมันคือรถไฟแบบใหม่อะหน้าตาอย่างจิ้มลิ้มเลยตัวเครื่องของรถไฟขบวนนี้เนี่ยสีสวยมากๆอะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในฉันก็เลยแอบเข้าไปส่องพระเจ้าช่วยฉันเจอกับรูปกล้วย แล้วไงอะ พอฉันส่องเข้าไปใช่ปะ ก็พบว่าหน้าตาของมันขยับได้อะเออ นายดูนั่นสิพวกมันกำลังทะเลาะกับรถไฟจอมเขมือบ แน่จริงก็เข้ามาเลยแซ่ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งตามฉันมาได้หรือเปล่าโอ้โอ้อย่าเพิ่งสิเพื่อน เร็วเข้า cartoon mouse เราต้องรีบไปดูพวกเขาเดี๋ยวนี้นะ ฉันว่าอย่าไปดีกว่า <laughs> คิดเหรอว่าจะหนีฉันได้นะอยู่นี่นี่เอง เออฉันต้องขอโทษด้วยนะถ้าฉันมารบกวนนายแต่ฉันขอใช้ขบวนร่วมกับนายไม่ได้เหรอ ไม่ได้ขบวนนั้นมันเป็นของฉันรางคือของฉัน นี่นะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเออโอ๊ยโอ๊ยเออ พระเจ้ามันตัวสีแดงมันเปลี่ยนสีได้ cartoon dog ใจเย็นนะใจเย็นนะ cartoon mouse แป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะออกไปสำรวจก่อนดูเหมือนว่ามันจะเออ มันจะเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้นี้รถไฟจอมเขมือบมันเขมือบมันเข้าไปแต่ทำไมรางของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถึงได้ไปอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ยฉันไม่รู้อะโอ้ยดูก้นของมันดิจะว่าไปแล้วโอ้โอ้นั่นมันคุณแม่เฮดนี่นะ คุณแม่ครับคือว่า โอ้ยเสียงบ้าอะไรเนี่ยฉันดกหัว รถไฟบ้าอะไรมาวิ่งบนถนน ฉันจะไม่ทน โอ้สวัสดีครับคุณตัวสีขาวน่ารักตะมุตะมิ แกว่าใครเป็นตัวสีขาวตะมุตะมิ ฉันคือเพื่อนเล่นแกเหรอไหนขอดูสิว่าแกเก่งขนาดไหน โอ้ยขอโทษครับคือว่าผมโอ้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 อย่าสิครับโอ้ผมจะกะจี้เอออย่าครับอย่า จะกะจี้เหรอ <laughs> ปล่อยผมเถอะครับปล่อยผมเถอะครับโอ้โอ้แม่สาวน้อย เฮ้ยร้องเรียกฉันว่าสาวน้อย เออโอ้ อะไรเนี่ย อ้าท้องฉัน เออขอโทษทีนะครับผมไม่ชอบอยู่ในช่องท้องของใครเอ้ยผมว่าผมจะไว้ชีวิตคุณแต่กินคุณก็อร่อยเหมือนกันนะครับกินคุณทีเดียวตัวของผมใหญ่บึ้มเลยอะ สวยแล้วทุกคนเราต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหนอะพวกเรามีอาวุธแล้วนะแล้วฉันก็ตามเนอโป้ cartooncat แล้วก็ฮัท เนอโป้ วิ่งแล้วทุกคนวิ่งเออไม่ทันแล้วเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีโอ้โหตัวมันใหญ่ขึ้นนะมันบิ๊กบึ้มเลยโอ้ย ดูสิ มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแถวคอมันก็ยาวขึ้นนะเฮ้ยข้างในมันเป็นยังไงนะขอดูหน่อยดิ ขอส่องเข้าไปในลำคอของมันหน่อยโอ้ มันมีปุ่มอะไรอยู่ในคอก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยจะว่าไปแล้วโอ้ยน่าขยะแขยงชะมัดถึงแม้มันจะเป็นสีขาวแต่มันก็ดูเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ เลื่อนลงไปข้างในหูยมืดตึ๊บ นี่คือส่วนไหนของมันเนี่ยฉันไม่รู้มันคือส่วนไหนแต่ดูแล้วเฮ้อเออโอเค ภายในขบวนยังคงมีรูปเออเออรูป บานาน่าหรือว่ากล้วยอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยโอ้โอ้โอ้ตกใจหมด เฮ้ยตกใจอะไรการ์ตูนด็อกฉันอุตส่าห์มาช่วย เอองั้นช่วยด้วยนะช่วยเลยช่วยช่วยจัดการมาทีนะการ์ตูนแกะ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวเนี้ยเหรอเอ้ยมันก็แกง่ายๆดูให้ดีนะด้วยความสามารถพิเศษของฉันฉันจะฟันเฉิบเฉิบเดี๋ยวนี้ล่ะ มาดูกันนะคะว่าระหว่างการ์ตูนแกะกับโทมัส รถไฟขบวนนี้เนี่ยใครจะเก่งกว่ากันโอ้ยการ์ตูนแกะของเราไม่ยอมแพ้เลยค่ะโอ้ยโดนผลักมากระเด็นเลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันพยายามใช้ขาของมันนะคะที่มาที่ตัวของการ์ตูนแกะแต่การ์ตูนแกะของเราก็จึบจึบ บอกเลยว่าฉันเก่ง ขอบคุณนะโอ้ยเฮ้ยการ์ตูนแกอะไรของนายเนี่ย ฉันเหนื่อยอ่ะฉันหิวมากฉันอยากกินเนื้อหมา บ้าไปแล้วทุกคนเราต้องรีบย้ายแมปเดี๋ยวนี้เออสงบสติอารมณ์เดี๋ยวนี้เอ้ยหิวอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกหรือเปล่าและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันได้เจอมาในวันนี้โอ้พวกนายยังมีชีวิตรอดเหรอ โอ้ย cartoon dog นะ cartoon dog ขาฉันยังสั่นไม่หยุดเลยเนี่ยดูดิเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สนใจฉันเหรอเอาล่ะพวกเรามาดูรถไฟขบวนนี้กันอีกครั้งดีกว่านะโอ้โหฉันชอบสีฟ้ามันจังเลยล้อของมันเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะมันมีทั้งหมดเออโอ้มันมีล้อแล้วมันก็มีขาจำนวนขาของมันมีขนาดเท่ากับล้อเลยโอ้มันทะเลาะกันเองแล้วโอ้แย่แล้วเพื่อนโอ้ my god ฉันยังสำรวจไม่เสร็จเลยนะทำไมพวกแกไม่อยู่นิ่งเนี่ยอย่างนี้ต้องเรียกคุณแม่เฮนมาจัดการมาปราบพยศหน่อยเฮ้ยตัวมันขยายใหญ่ขึ้นอีกแล้วอะแม่เฮนจัดการให้ทีครับได้เลยไม่มีปัญหา เป็นไงสุดยอดไหมจ้าเด็กๆ <laughs> อุ๊ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ อร่อยดีเหมือนกันนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยโอ้ยยังไม่อิ่มเลยกินอะไรดีเนี่ย